โอเค เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองนับ wave ของเอ่อ เค เอส เอ็ม กันนะครับ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยก็จะที่เห็นเห็นกันเลยก็จะเป็นหนึ่งสองใหญ่ถูกไหม ก่อนจะมาเป็นหนึ่งสองใหญ่เนี่ยก็ต้องขึ้นมาเป็นหนึ่งสองแล้วก็สามสี่ห้านะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะต่างกว่าเพื่อนเขาหน่อย เพราะว่ามันเป็นสามที่ยาวนะ มันก็จะมันมันก็จะมีคลื่นย่อยตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นสามแล้วก็ A B C เป็นสี่ สี่ก็ต้องขึ้นห้าก็จะขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงมาเป็น A B C เป็นสองทีนี้นะครับ เราเจอหนึ่ง สองละหนึ่ง สองขึ้นสามเนี่ยจะอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับ target แรกที่ต้องขึ้นมาถึงก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะครับ เป้าหมายที่สองก็ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ทีนี้เรามาดูแค่เอา เรามาดูแค่ให้มันถึงเป้านี้ก่อนนะว่าว่ามันจะมีโอกาสหรือเปล่านะครับ โอเค ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนจะไปถึงสามตรงเนี้ยนะ ก่อนจะไปถึงสามตรงเนี้ย เนี่ยสามตรงเนี้ย เราก็มารอเราก็มาดูคลื่นย่อย ก่อนจะมาถึงสามก็ต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูกไหมนะครับ ตอนนี้เราเล่นมา เราเล่นมาตั้งแต่ตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่ง สอง ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นสามนะครับ แล้วก็ลงมาเป็น A B C อ่ะ ตอนเนี้ยกำลังสงสัยว่ามันจะลงมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นสี่เอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็น A แล้วก็กำลังขึ้นไปทำ B อยู่ แล้วก็รอลง C อีกรอบ ถ้าเกิดว่าเป็น A B C เนี่ย มันก็ต้องลง C อีกครั้งหนึ่งก่อนจะขึ้นจริงนะครับ แต่ถ้าตรงเนี้ยคือจบแล้วถูกไหม ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็น A B C นะครับ เป็นสี่เนี่ย ถ้าตรงนี้เป็น A B C เป็นสี่เนี่ย ต่อไปก็ต้องขึ้นห้านะครับ ไอการขึ้นห้าเนี่ย เราก็มาลองวัดดูว่ามันจะขึ้นไปถึงไหน การขึ้นห้าเนี่ย ตอนเนี้ยสงสัยว่านะครับหนึ่งอ่ะสั้นสามมากลางไอ้สามมายาวมากเลยตอนเนี้ยสามยาวนะครับ ถ้าสามยาวอย่างเงี้ย wave ห้าเนี่ยอาจจะสั้นก็ได้ ถ้าเกิดว่า wave ห้าสั้นก็จะอยู่ประมาณแค่นี้เอง อาจจะขึ้นมาแค่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สองหมื่นห้าร้อยนะครับ แต่ถ้าอันนี้อันนี้ก็เป็นแค่โอกาสนะ ถ้าเกิดว่ามันเอ่อมัน FOMO มากๆเนี่ยก็จะขึ้นมาประมาณนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ก็คือสองหกหกหกนะครับ หรือ FOMO อีกเป้าหมายที่สองเลยก็จะขึ้นมาประมาณเนี้ยสามหมื่นหกพันนะครับไอ้สามหมื่นถ้าขึ้นมาเป้าหมายที่สองเนี่ยมันจะพอดีกับ wave สามของเราเลยถูกไหมเนี่ยมันจะ พอดีกันเด๊ะๆเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นการขึ้นของ เค เอส เอ็ม นะครับ ถ้ามันจะขึ้นนะนะ อันนี้ก็เป็นแค่ เอ่อ แนวโน้มเฉยๆนะครับ มันอาจจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องไป เอ่อ ศึกษาเพิ่มเติมกันเอาเองนะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่อ เค เอส เอ็ม อ่า ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู เอ่อ DOT กันต่อเลยนะครับ